ทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับเรา SAKI กับเกม LINE Rangers เราจะขึ้นป้ายฟ้าละ อีกนิดนึง ตอนนี้เลเวล Super Master 99 หรือป้ายม่วง มาเราว่าเล่น stage พิเศษดีกว่า ด่านยากเลย มา ตีสักหน่อยใช้เพื่อนช่วยนิดนึง ก็ตัวเรานี่หว่า มากดทุก skill ไปเลย มาตีไปตีไป เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งเดือน เราจะมาสุ่ม กัน นี่ขึ้นแล้ว Ultra Master เหรอ มาโอเค ขึ้นแล้ว ตอนนี้มีอยู่ 3,000 ไม่ เราเล่นเป็นสายฟรีไม่ได้แพ็คนี้ไม่ได้ อดใจไว้ ตอนนี้มีเงินอยู่ 3,207 จริงๆเราต้องมีอยู่ที่ 3,200 กับอีก 10 แต่ว่าเราเอาไปซื้อขวด เพิ่ม EXP มาลองกดดูเผื่อได้ 44 ตัวที่เหลือนี้ มา กดเปิด ได้ตั๋วมา2ใบก็โอเค เอาไว้สุ่ม เดี๋ยวเราจะเก็บตั๋วไว้สุ่มแสงมืดเดือนหน้าละ ส่วนเกียร์เรารอเกียร์คริสต์มาสก่อนเข้ามาเมื่อไหร่เราสุ่มเลยเดี๋ยวอัดคลิปแล้วสุ่มเลย มาเดี๋ยวทำภารกิจรายวันกันนิดๆหน่อยๆใน1วันก็ไม่มีอะไรมากอุ๊ยโดนตีโอ้โหอะไรเนี่ย เราไม่ได้ใส่ทีป้องกันไว้เหรอ ทำไมมันยับยุยี่ได้ขนาดนี้ อันนี้เพื่อนเรา โอ้โหโคตรมารังแกอะ ไม่ดูเลย ไหนเขาดูทีป้องกันเลย ไม่ได้ใส่ตัวอ๋อก็ใส่ดิ แต่ใส่3ตัวไม่น่าจะรอดเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามั่นใจว่าทีมอย่างนี้เราก็สามารถสู้ได้ แต่น่าจะโดนแชมเปญฉีดตาย ดูหน่อยซิว่าจะโดนแชมเปญฉีดตายไหม โอ้โหนั่นไงหายไปทั้งแถบ ใช้น้ำแข็งก่อนเลย โหตีไม่เข้าด้วยบ้าน ไอ้ยา มาเอาใหม่ได้ไม่เป็นไร มีไมกี้จะไหวไหมอ่ะ โอ้โหมีร่างแม็กด้วยไม่น่าไหวเว้ย น่าจะไหวไหวก็แย่ละ ทำไมแรงเงินมีแบบพวกตึงๆทั้งนั้นแหละ ดูดิ ไหวไหมไม่ไหวอ่ะมี9ดาวด้วย ทีมเรายังแบบน่ารักตะมุตะมิอยู่เลยอ่ะ จะสู้ยังไงอ่ะ มาไม่ไหวไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ quest ละ จะตีกิลสักหน่อย guild war ตอนเนี้ยเราอยู่ทีมนี้ แต่กดสมัครไม่ได้อะเพราะว่ารู้สึกว่าทีมเราอ่ะน่าจะไม่ได้กดเข้า guild war มั้งนี่คนพวกนี้ เข้าได้นะ กิลเราอ่ะ เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนชื่อก่อนดิ เป็น SAKI 11วะ ตี guild raid กันสักหน่อย มาตีไปยาวๆ1วันก็ไม่มีอะไรมาก ตีให้ครบ เพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้วเลเวลน้อยๆ แต่ก็ไม่อุ๊ยเมื่อกี้ได้ของ6ดาว นานๆที่จะได้ เนี่ยก็ตีไปเรื่อยๆให้เพื่อนในทีมแบกไป เมื่อกี้ไมตี้เตะไม่โดนเหรอ ช่างมันช่างมัน โอ้โห damage เพื่อนในทีมทั้งนั้นเลยไม่มี damage เราเลย เกมแนวฟาร์มนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอุ้ย ใส่ให้ตัวบินได้นะเนี่ย โอเค โอ้เกียร์6ดาว drop บ่อยแล้วเว้ย เห็นปกติไม่ drop เลย มา ตอนนี้เคยมีคน request ด้วยว่าให้เราเล่นเกมผี แต่ว่า ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอ่ะ คือเกมผีเราถามว่ากลัวไหมก็ไม่ได้กลัวผีหรอกเพราะว่าไม่ได้เชื่อเรื่องผีอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าตกใจไหมก็ตกใจนะมีตกใจบ้าง มา เดี๋ยวรอเราเล่นในคอมแล้วกันนะเกมอะไรที่มันอยู่ในคอมอ่ะเดี๋ยวเราเล่นในคอมดีกว่า ตอนนี้เราอัดพวกเกมในโทรศัพท์ไปก่อน มาห้องทดลองกัน นี่ ID หลักเราจะขายพวกนี้ตลอดเลยแต่ตอนนี้ขายไม่ได้ละ ขายไม่ได้แล้วตอนนั้นนะเก็บไอเนี่ย มีอยู่เกือบ100 อันอะทั้งแสงทั้งมืดเลยนะ แต่เราก็ไม่เคยได้ใช้เพราะว่า เรารู้สึกว่าเล่นโคโลโบสนุกกว่า ขายได้เป็น พันอะตอนนั้น ตอนนั้นคือแบบเราได้เราไม่ค่อยดีใจเลย แต่ตอนนี้ต้องหาละ ตอนนี้ก็ขายอะไรได้ขายไปก่อนนิดๆหน่อยๆเอาแค่แบบเอาแค่แต้ม ตอนนี้มีเพชรม่วงอยู่ 5,000 เดี๋ยวทุกคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ยพี่โกงเปล่าไม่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 ได้โกง ได้มาจากภารกิจนะ นี่ภารกิจอันนี้มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ มันแจก 5,000 อยู่ตอน login หรือทำ quest อันนี้ก็ไม่รู้อะแต่มันแจกอยู่จำได้ตอนนั้น ลองเลื่อนๆดูแล้วกันใครที่ยังไม่ได้รับ โอ้ตอนนี้ไม่มีใครเข้ากิวเราเลย โอ้อ๋อรีไปแล้วลืมไป มา stat ตอนนี้เรายังไม่ถึง200เลยมั้ง ได้อยู่199จริงด้วย เราว่าจะทำP100อีกตัวเราก็ยังไม่ได้ทำ มัวแต่ฟาร์มเกมนี่อยู่ Black Clover อยู่ ลืมไปเลยว่ามีเกม Ranger ด้วยก็เลยไม่ได้ปล่อยฟาร์มไว้ แต่ก็ยังจบง่ายอยู่นะ โอเคได้หินมา ตอนนี้เรารู้สึกว่าเริ่มหากบ ฟ้ายากแล้ว เริ่มหากบฟ้ายากแล้วเริ่มหาไม่เจอแล้ว โอเค ทีมเย้ายวนนี่เราชอบนะเพราะว่าเรามีตัวต้านเย้ายวน2ตัวไง ก็ไปเล่นได้เลยเนี่ย ต้านเย้ายวน ชนะ ทีมหลักเราไม่มีนะต้านเย้ายวนอะเราเลยรู้สึกว่าโอเค มาเล่นแบบนี้ก็โอเคเหมือนกันมีต้านเย้ายวน ตั๋วนี่คือเก็บเดือนต่อเดือนไม่ได้ใช่ไหม คงไม่ได้แหละ เก็บได้คนอื่นเขาคงมีเป็นพันกันละ หรือว่าสมเรนเจอร์ อ่ะ เราถามหน่อย เนี่ยสมมติว่าเราจะอัพ แซลลี่5ดาวใช่ไหม จำไว้นะว่าเรามีตัวนี้ตัวนี้ จำไว้จำไว้ พอเราจะกดอัพปุ๊บ มันหาย มันหายไปไหนอะ ปกติมันต้องมีสิ ใช่ไหม เนี่ยจะบอกว่าเลเวลมันต่างก็ไม่ใช่อ่ะดาวต่างก็ไม่ใช่อ่ะเนี่ย บานนี้ยังอยู่ตรงนี้เลย เห็นปะ แต่ยังอยู่เนี่ยไอ้2ตัวนี้หาย ไม่ใช่แค่2ตัวด้วย ตัวนี้ก็หาย เนี่ยสองตัวนี้ก็หายไปเลย อยู่ๆก็หายไปจากหน้าจอเลย คืออะไรอ่ะ เนี่ยถ้ากดอัพก็กดอัปเกรดได้นะ อ่ะ แต่ก็จะไม่เจอ จะไปเจอตัวพวกนี้แทน เห็นปะ เราสงสัยว่า เอ้ย อ่ะ แล้วพอกด1ดาว เนี่ยก็ไม่มี ทั้งที่ในคลังเรามีอ่ะ เอ๊ะ แปลกเนาะ เกมมันค้างวะ หรือว่ายังไง ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน เราสงสัยเพราะว่าวันนั้นอ่ะ เราจะอัพนี่ไง ตัวนี้ แต่ว่าอยู่ๆมันก็หายไป มันก็เลยสงสัย มา เหลือ quest อะไรอีก อ๋อใช่ ตามอุปกรณ์หน่อย ไหนดูเกียร์ใหม่สิ เฉยๆแฮะ แต่เกียร์นี้เราชอบ ใส่ให้ตัวบินโอเค โอเคมาก เดี๋ยวดูก่อนว่าไหนมันทำให้บินเร็วกว่ากัน ไม่ต้องอัพเต็มหรอก เอาอัพแค่ขั้นหนึ่งพอ และที่เหลือก็เก็บไว้ quest สำหรับวันอื่น หรือไม่ก็ใช้แค่อันเดียวพอ ในการอัพ ถ้ามีน้อยๆอยู่นะ มา วันนี้ได้กดอัลต้าใช่ไหมวันนี้ โอเค ได้กบฟ้ามาอีกหนึ่ง อันนี้คืออะไรอะเกียร์ปะ โอเคมารองเท้า โอเคอยู่เนาะ ตัวไปบ้าแต่อยากได้รองเท้าอะรองเท้า โอ้โหได้โล่ ไม่เป็นไรมั้ง เดี๋ยวเก็บไว้ได้ โอ้แต่เกียร์ช่องสุดท้ายก็ดีนะ โอเค เอามาแทน นี่แหละ อันไหนดีกว่าเอ่ย อันนี้ดีสุดใช่ไหม เดี๋ยวเช็คอีกรอบ เอาปล่อยตัวไวไหม ปล่อยตัวไวก็ต้องอันนั่นแหละ มา ใช้พวกนี้อัพไปเลย ตอนนี้เรามีอยู่แค่1 ล้านเหรียญทอง ก็ตอนนี้กำลังขาดแคลนเรื่องเหรียญทองเป็นจำนวนมาก ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอไปทำP100เดี๋ยวก็ได้มาเยอะ กำไรเต็มไปหมดเลยเว้ย เราก็ยังไม่ได้ทำP100สักทีพอจะทำก็ไม่ได้ทำ มาโอเค มาเดี๋ยวถอดฟรีดูโฆษณาแป๊บใส่ให้แล้ว หลังจากดูโฆษณาเสร็จเรารู้สึกเลยว่าตัวเองฉลาดขึ้นเยอะ เรารู้สึกตัวเลยว่าเราฉลาดขึ้นเยอะมาก ตอนนี้เมกุมินตีอยู่ที่ 1.5 ล้านใช่ไหม หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านใช่1.5 ล้านถูกแล้ว ได้ระยะเวลาสร้าง ranger มาอีกลดไปอีก จาก9วิก็เหลือประมาณ5วิเศษๆก็โอเคก็โอเค ส่วนแรกก็ยังเยอะเหมือนเคย เกียร์ช่องท้ายยังไงก็ต้องเป็นรถแร่เนาะใช้แบบนี้คงไม่ไหว ส่วนอันนี้ก็ ยังไม่ต้องเปลี่ยนละมั้ง รองเท้าที่ใส่ให้เจสสิก้าไปก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่มีตัวยืนดีๆรอหาก่อน มาเดี๋ยวตีหอคอยกันสักนิดสักหน่อย แล้วจบคลิปละ มาอันนี้รู้สึกจะเป็นขโมยแร่เว้ย เอาเมกุมินไป เอากบไป โอเค น่าจะชนะละ จบเกม เนี่ย มีแซลลี่เป็ดก็ดีนะ มันเคลียร์ด่านได้ไวดี มา ด่านนี้ได้แร่ฟ้ามา ของธาตุน้ำ ปล่อยแซลลี่ไปเลย ปล่อยตัวตีไกลทั้งหมดเท่าที่มี เพราะว่าตัวตีไกลสำหรับด่านเนี้ยน่าจะ OP สุดละ เพราะเอาตัวยืนมาก็แทบไม่มี damage เลย เพราะงั้นเอาตัวยิงไกลมาแหละดีละ นี่ เหลืออีกปล่อยได้ประมาณ14ตัว ปล่อยไปเลยงั้น โอเค ได้เพิ่มมา เล่นได้อีกหนึ่งด่าน ด่านไหนนะได้กบ21ไหม โอ้26ก็อีกนิดนึง เดี๋ยวก็ได้ละ กบ hyper อีกหนึ่งตัว 20ตัวเมื่อไหร่ อัพเมกุมินเลย โอเค มาเลนล่าง โอ้เจสสิก้า มา ไปแซลรี่ไป เอาแซลรี่ไปช่วยแซลรี่ ตีไปยาวๆเลย พอด่านไหนใกล้จะใกล้ถึงแล้วค่อยปล่อยเพิ่มไปหนึ่งตัว เลยเขตกลางไปก็ปล่อยได้แล้วแหละ อุ้ยแต่เลนล่างลงเลยเว้ย มาจบเกม โอเคช่วยสำเร็จ พรุ่งนี้เล่นได้อีก3ด่าน พรุ่งนี้ก็เอาได้ขนนกมาอีก นี่เล่นด่านหอคอยก็ได้ขนนกนะ โอ้แต่ขนนกอันนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นเลยอะ มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่บอกไม่จำเป็นคือตอนนี้ทีมเราสู้เขาไม่ค่อยได้ ก็อย่างที่เห็นกัน กบ เอาแค่กบสิ มีอยู่9ตัวละ9ตัว ยังไม่ถึง10ตัวอยู่เนี่ยอ่ะไม่เป็นไร มันถูกแล้วถูกแล้วเพราะว่าได้เพิ่มมาจากไอ้นี้ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อันนี้เพื่อนช่วยมาเราช่วยกลับ ส่วนก็เก็บไอ้พวกนี้ไว้ ใช้กับบรูทอันนี้ได้มา3ชั่วโมงตอนนั้นอ่ะเราไม่ทันคิด เราคิดว่าเดี๋ยวเพิ่มเลเวลก่อนเพชร3เพชรไม่เป็นไรแต่ตอนเนี้ย เป็นละ เป็นสุดๆไปเลย เก็บ500เนี่ยเพื่อซื้อนี้ก็ได้3ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้บายเจอกัน